สวัสดีครับ ถึงประชาชน ถึงนายกทักษิณ นายกใส่เสื้อสีฟ้าแขนยาว ชุ่มไปด้วยเหงื่อ นายกครับ อย่าทิ้งประชาชน นายกรับปากครับครับ ต่อมาไม่นานถูกปฏิวัติ ทักษิณและพิธามีอุดมการณ์ดีเพื่อประชาชน เราประชาชนตั้งสติให้ดี ใครชั่วใครโกหก ใครหน้าด้านใจดำ กรรมย่อมชี้เจตนา อย่าขัดแย้ง อย่าเบาะแว้ง อย่าตกอยู่ใต้อุ้งเท้าของกลุ่มซึ่งไร้ความปราณี รักกันไว้ อย่าให้กลุ่มจังไรทำให้เราแตกกัน ทำดีเพื่อประเทศชาติประชาชน ย่อมรู้ดีในใจของแต่ละคน รักกันไว้นะครับ รักกันไว้